หมาหายใจแรงเกิดจากอะไร อาการหายใจแรงหรือหายใจอย่างลำบากของน้องหมานั้น นับเป็นอาการที่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว เพราะน้องหมามีอาการหายใจติดขัดเป็นเวลานานๆนั้น ย่อมส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของอวัยวะภายในอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจน ในการหล่อเลี้ยงการทำงานของสมอง เช่น ระบบไหลเวียนโลหิต การขับถ่ายของเสีย ซึ่งสาเหตุของการหายใจแรงหรือลำบากที่พบในน้องหมานั้น อาจเกิดจากความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นส่วนโพรงกระดูก คอหอย หลอดลมและปอด ซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญที่มีหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงสมอง หากส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบดังกล่าวทำงานบกพร่อง ออกซิเจนจะถูกส่งไปเลี้ยงสมองอย่างไม่เพียงพอ ทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างเช่นอาการหายใจแรง หอบ และหายใจอย่างลำบาก อันนับเป็นอาการผิดปกติที่ค่อนข้างมีความรุนแรง และส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของน้องหมามากเลยทีเดียว สำหรับปัจจัยที่ส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจของน้องหมาทำงานผิดปกตินั้นมีอยู่มากมายเลยทีเดียว เนื่องจากระบบทางเดินหายใจนั้นครอบคลุมอวัยวะหลายๆส่วนของร่างกาย ดังนั้นหากคุณตรวจพบว่าน้องหมามีอาการหายใจแรงผิดปกติเป็นเวลานานๆ โดยไม่อ้าปากหรือแลบลิ้น ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปวิ่งเล่นหรือมีอากาศที่ร้อนจัดเลย คุณตัดสินใจหายาแล้วพาน้องหมาไปพบสัตวแพทย์โดยด่วน เพื่อได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการอ่อนแรง แนะนำให้หา antinol มาลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟก ช่วยบำรุงระบบประสาทโดยรวมและเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ทำให้น้องหมาฟื้นตัวและกลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ